คุณเคยไหมคะ ที่รู้ว่าต้องทำให้ดี แต่ก็เลือกจะทำแค่ให้มันจบๆไป รู้ว่าควรขยัน แต่สุดท้ายก็ผลัดวันไปเรื่อย รู้ว่าต้องใส่ใจ แต่กลับเลือกทำแบบลวกๆ หรือบางครั้งเราก็เจอใครบางคนที่เหมือนจะไม่ใส่ใจอะไรเลย ทำอะไรก็พอผ่านไปได้ ไม่ละเอียด ไม่รับคอบ ไม่รับผิดชอบเท่าที่ควร แล้วคุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนถึง “มักง่าย”กับทุกอย่างในชีวิตขนาดนั้น ทั้งที่เขาก็รู้ว่าการทำให้ดีที่สุดย่อมได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า คำตอบของเรื่องนี้ลึกกว่าที่คิดค่ะ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรม “มักง่าย” ไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจอย่างเดียว แต่มันมีรากมาจากกลไกการเอาตัวรอดของสมอง เพราะมนุษย์เราถูกโปรแกรมมาให้ประหยัดพลังงานโดยธรรมชาติ ในทางกายภาพ สมองของเรามีน้ำหนักแค่ประมาณ 2%ของร่างกาย แต่ใช้พลังงานถึง 20%ของทั้งหมด และเพราะการคิด การวิเคราะห์ การตัดสินใจต้องใช้พลังงานมหาศาล สมองจึงพยายามตัดขั้นตอนเพื่อให้เราใช้แรงน้อยที่สุด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า cognitive laziness หรือความขี้เกียจทางคิด ไม่ใช่เพราะเราไม่ฉลาดนะคะ แต่เพราะสมองของเราพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ต้องใช้พลังเยอะ เช่น ทำงานให้ผ่านๆ แทนที่จะวางแผนละเอียด ตัดสินใจเร็ว แทนที่จะชั่งน้ำหนักผลดีผลเสีย หรือเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหา เพราะรู้ว่ามันจะเหนื่อยทางอารมณ์ พูดง่ายๆก็คือ “มักง่าย” คือกลไกการป้องกันตัวของสมองจากความเหนื่อย แต่นี่แหละคือความย้อนแย้งของชีวิต สิ่งที่สมองคิดว่าช่วยประหยัดพลัง กลับทำให้เราเสียพลังมากกว่าในระยะยาว เพราะความมักง่ายมันเหมือนการยืมอนาคตมาใช้ คุณประหยัดแรงวันนี้ แต่จะต้องเหนื่อยมากขึ้นในวันข้างหน้า แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ คนมักง่ายไม่ได้มีหน้าตาแบบเดียว ในทางจิตวิทยา ความมักง่ายมีได้หลายรูปแบบ บางคนมักง่าย เพราะเหนื่อยล้าเรื้อรัง chronic fatigue เขาไม่ได้ไม่อยากทำดี แต่หมดแรงจะพยายามแล้ว ชีวิตที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างทำให้เขาเลือกปล่อยบ้างเพื่อให้รอดในแต่ละวัน บางคนมักง่าย เพราะเคยพยายามแล้ว แต่ไม่เคยได้ผล เขาเคยทุ่มสุดตัวแต่ไม่ได้รับการยอมรับ เคยตั้งใจแต่กลับถูกมองข้าม สุดท้ายเขาเรียนรู้ว่าพยายามไปก็เท่านั้น จนจิตใจเริ่มสรุปว่าทำง่ายๆไปเถอะไม่ต้องคาดหวัง บางคนมักง่าย เพราะต้องการควบคุมความคาดหวังของคนอื่น เขาแกล้งทำให้เหมือนไม่แคร์เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นคาดหวังมาก เพราะถ้าทำสุดฝีมือแล้วล้มเหลว มันจะเจ็บ แต่ถ้าทำเล่นๆแล้วไม่สำเร็จ มันก็มีข้ออ้างว่าไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรก ในจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า self handicapping คือการสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองไว้ล่วงหน้า เพื่อป้องกันความรู้สึกล้มเหลวในอนาคต เพราะความจริงคือ คนมักง่ายบางคนไม่ได้เกลียดความพยายาม เขาแค่กลัวความผิดหวัง และการไม่พยายามเลยดูปลอดภัยกว่าการพยายามแล้วพัง อีกมุมหนึ่ง ความมักง่ายบางทีก็เป็นผลลัพธ์ของระบบสังคม ในสภาพแวดล้อมที่ทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็น หรือที่ความตั้งใจถูกตีค่าเท่ากับคนที่ทำพอผ่าน สมองของเราจะเริ่มลดความละเอียดลงเองโดยอัตโนมัติ เพราะมันเรียนรู้แล้วว่าทำดีไปก็ไม่ได้อะไรเพิ่ม ในทางชีววิทยา สมองเรามีระบบให้รางวัล ถ้าพฤติกรรมใดทำแล้วได้รับผลตอบแทนดี สมองจะหลั่งโดพามีน แต่ถ้าทำแล้วไม่ต่างจากไม่ทำเลย สมองจะตัดพฤติกรรมนั้นออกจากระบบ มันจึงเลือกเส้นทางที่ง่ายกว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนเคยตั้งใจมาก แต่พออยู่ในระบบที่ไม่เห็นความพยายาม เขาก็เริ่มกลายเป็นคนมักง่ายไปโดยไม่รู้ตัว แต่ในอีกมุมหนึ่ง คนที่มักง่ายอาจไม่ได้มักง่ายกับทุกเรื่อง เขาอาจมักง่ายกับงานแต่ละเอียดกับสิ่งที่รัก อาจมักง่ายกับความสัมพันธ์ แต่พิถีพิถันกับสัตว์เลี้ยงหรือศิลปะ นั่นเพราะความมักง่ายจริง ๆ แล้วไม่ได้มาจากนิสัย แต่มาจากระดับคุณค่าที่เรามอบให้สิ่งนั้น มนุษย์ทุกคนจะทุ่มเทกับสิ่งที่รู้สึกว่ามันมีความหมายกับชีวิต และจะมักง่ายกับสิ่งที่รู้สึกว่าทำไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะงั้นบางทีคนที่ดูมักง่ายอาจไม่ใช่คนไม่ใส่ใจ แต่อาจเป็นคนที่ขาดแรงบันดาลใจ และเมื่อโลกไม่เคยให้รางวัลกับความตั้งใจ เขาก็เริ่มไม่รู้แล้วว่าทำดีไปเพื่ออะไร ในแง่จิตใจลึกๆ คนที่มักง่ายบางคนอาจมีบาดแผลจากการพยายามเกินไปในอดีต เขาเคยเป็นคนละเอียด เคยตั้งใจ เคยเป๊ะทุกอย่าง แต่วันหนึ่งเขาพังจากสิ่งนั้น เขาเหนื่อยจากการแบกความสมบูรณ์แบบ จนวันนี้เขาเลือกจะง่ายไว้ก่อน เพื่อไม่ต้องรู้สึกแย่อีก ความมักง่ายจึงอาจเป็นกำแพงอ่อนนุ่ม ที่ปกป้องหัวใจจากความเหนื่อยของการเป็นคนดีตลอดเวลา และในบางกรณี คนที่มักง่ายกับบางเรื่อง ก็อาจเป็นคนที่จริงจังเกินไปกับเรื่องอื่นในชีวิต จนไม่มีพลังเหลือ จะละเอียดกับทุกอย่าง ในทางสมอง มนุษย์มีขีดจำกัดของ cognitive load ภาระทางการคิด ถ้าเราต้องใช้สมองจัดการสิ่งต่างๆ มากเกินไป สมองจะเริ่มตัดบางเรื่องออก และมักตัดเรื่องที่ดูไม่สำคัญในตอนนั้น ซึ่งบางทีมันอาจเป็นเรื่องที่คนอื่นมองว่าสำคัญมาก แต่สำหรับเขามันคือสิ่งที่ต้องปล่อย ดังนั้นความมักง่ายบางครั้งก็ไม่ได้เกิดจากความไม่ใส่ใจ แต่มันคือความพยายามจะอยู่รอดในโลกที่เหนื่อยเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ความมักง่ายมีผลจริงในชีวิต เพราะมันสะสมเป็นนิสัยที่กัดกร่อนความเชื่อมั่น ทั้งของเราเองและของคนรอบข้าง คนที่มักง่ายกับงานเล็กๆ มักจะถูกมองว่าไว้ใจไม่ได้กับงานใหญ่ ๆ คนที่มักง่ายกับความสัมพันธ์เล็กๆ มักจะสูญเสียความรักในวันที่ควรใส่ใจมากที่สุด ในเชิงจิตวิทยาการเปลี่ยนแปลง behavioral change การแก้พฤติกรรมนี้ไม่ได้เริ่มจากการบังคับให้ขยันขึ้น แต่มันเริ่มจากการถามว่าทำไมเราถึงไม่อยากทำดี เพราะเมื่อเราเข้าใจเหตุผลที่อยู่ใต้ความมักง่าย เราจะเริ่มรู้ว่าจะต้องเติมอะไรกลับเข้าไป บางคนต้องการแรงบันดาลใจ บางคนต้องการการพัก บางคนต้องการความรู้สึกว่าความพยายามของเขามีค่า เมื่อสิ่งเหล่านี้กลับมา ความมักง่ายจะค่อยๆหายไปเอง เพราะมนุษย์ทุกคนมีศักยภาพจะทำสิ่งดีๆ แค่บางครั้งเขาเหนื่อยจนลืมว่าตัวเองทำได้ และคุณรู้ไหมคะ ว่าคนที่มักง่ายที่สุดในบางเรื่อง มักจะเป็นคนที่เคยละเอียดที่สุดในอดีตเสมอ เขาแค่ปิดสวิตช์ไว้ก่อน เพราะกลัวเจ็บอีก ในความจริงของโลก เราไม่มีใครสมบูรณ์ ทุกคนมีบางเรื่องที่มักง่าย และบางเรื่องที่ตั้งใจ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ว่าเรื่องไหนควรผ่อน และเรื่องไหนไม่ควรปล่อยผ่าน เพราะความมักง่ายในบางเรื่องอาจไม่เป็นไร แต่ความมักง่ายในสิ่งที่เกี่ยวกับหัวใจคนอื่น อาจกลายเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันลบได้ สุดท้ายนี้ แอดอยากชวนให้คุณลองมองตัวเองด้วยความเข้าใจ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองมักง่ายกว่าที่ควร อย่าเพิ่งโทษตัวเอง แต่อาจถามเบาๆว่า ฉันกำลังเหนื่อยกับอะไรอยู่ ฉันกำลังหมดแรงเพราะเรื่องไหน เพราะบางทีคำตอบอาจไม่ใช่ ฉันขี้เกียจ แต่มันคือฉันยังไม่รู้สึกว่ามันมีค่าให้พยายาม แล้วคุณล่ะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ตัวเองมักง่ายกับบางเรื่องในชีวิต หรือเคยเจอใครที่ดูมักง่ายกับทุกอย่าง จนคุณไม่รู้จะเข้าใจเขายังไงดี คุณจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ปล่อยให้เป็นไป หรือพยายามเปลี่ยนมันบ้างไหมคะ เล่าให้แอดฟังได้ในคอมเมนต์นะคะ เพราะบางทีการยอมรับว่าตัวเองเคยมักง่าย อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งใจใหม่อีกครั้ง